มองมองไปต้องสะดุดลูกกระตาเก้านาฬิกาองศาพอดีพอดี เป็นพระเอก
สวัสดีครับผม นะครับ เรา ที่จังหวัดอุบลราชธานี มาพบกับเสี่ยน้อยเสี่ยน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่ตัว
จ่าแผนสวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นไงสบายดี
สบายดีครับ
ครับเราห่างจากจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมามา หลายเทปด้วยกันนะครับวันนี้มีโอกาสมาพบเสี่ยน้อยซึ่งข้างหลังนี่คือเกษตรกรอะไรครับจ่า
ต้นแบบของสภาเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ใหม่ๆเลยสดสดสดร้อนๆยังอุ่นอยู่เลย
ใหม่ๆสดๆเลย นะครับปีห้าแปดครับ
จับดูเลย
นะครับ
ครับ
เป็นแปลงที่ผมปลูกมันยี่สิบไร่แปลงนี้เฉพาะแปลงนี้นะครับ
ครับ
มันจะมีแปลงแปลงมันที่ทำมันสิบแปดเดือนมันปีครึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วออกจากนี่ ก็จะพาไปดูที่ผมดูแลให้อดีตสสวุฒิพงษ์นามบุตร
ครับ
อ่าเป็นเป็นระบบน้ำหยด
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะไปอำเภอโพชัย
ครับ
โพชัยเนี่ยไปดูของคือทีมงานที่เราส่งเสริมเขาให้ปลูก
อ๋อ
แล้วก็เพิ่มผลผลิต
ครับ
แล้วก็ทำได้
ครับ
แล้วก็จะต่อยอดด้วยกำลังตอนนี้เกิดโปรเจกต์ขึ้นมาขยายพื้นที่ปลูกทำลานมันรับซื้อกลุ่มด้วย
อ๋อขยายไปถึงตรงนั้นเลย
ก็ตัวนี้จะพาไปดูครับสำหรับวันนี้ครับ
พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดกี่กี่ไร่ครับ
แปลงนี้ยี่สิบไร่ครับยี่สิบไร่ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ เอา เป็นว่าเราเข้าไปดูในแปลงเดียวนะเสี่ยน้อยเห็นบอกว่าขุดเอาไว้ให้ดูแล้ว
เข้าไปดูครับ เตรียมขุดดูแล้วเตรียมจะถอนของเดือนนี้นะครับเตรียมเตรียมถอน
ครับจ่าแผนขุดไว้ยัง กี่ต้น
อ่าประมาณสามสามต้น
สองต้นสองสามต้น
สองสามต้น
สองสามต้นอ่า
ครับ
ขุดคนเดียวเนี่ยนะ
อ่า
เอาครับผมจ่าแผนแล้วก็เสี่ยน้อยจะเข้าไปในแปลงกันไปดูครับไปครับ
เดี๋ยวตามไปดู ครับ
ใจบ่นา มองทางซ้ายใจนะเดชบ่แต่กา มองทางขวามาริโอโอ้ my god อะปัดโทโทโท
ครับคุณผู้ชมครับเอ่อเรามาถึงแปลงภายในแปลงเนี่ยนะครับ เห็น กอมันสำปะหลังของเสี่ยน้อยเนี่ยโอ้โหใหญ่มากเลยครับจ่าแผนว่าใหญ่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่มาก
ใหญ่ผมว่าใหญ่อะขาคุณอะ
ใหญ่ใหญ่กว่า
<laughs> ขาตรงนี้นะ
<laughs>
<laughs> เสี่ยน้อยครับอายุเท่าไหร่ฮะเนี่ยฮะ
สิบแปดเดือนพอดีครับ
ทำไมถึงไว้สิบแปดเดือนอะ
สิบแปดเดือนเพราะว่าอ่าครึ่งหนึ่งอ่ะ จากที่ปีที่แล้วผมถอนทิ้งไว้ครึ่งไร่อ่ะอย่างที่คุยไป
ครับ
ตอนถอนปีแรกอ่ะ
ครับ
มันได้แค่สิบกว่าตันต่อไร่
สิบกว่าตัน
ครับ
แล้วไม่พอใจเหรอสิบกว่าตัน
แต่ทีเนี้ย ไม่บังเอิญไม่ตั้งใจทิ้งไว้ครึ่งไร่
เอาครับ
ครึ่งไร่มันได้สิบสองตัน
ครึ่งไร่ได้สิบสองตัน
อ่าตอนตอนที่สิบแปดเดือน
ถ้าไร่หนึ่งก็ ยี่สิบสี่
ครับ แต่ก็เลย ตอนเนี้ยตัวเนี้ย ฝนลงมาตัดต้นทำเหมือนปีที่แล้ว
อ๋อ
สิบไร่ตัวเนี้ย
ครับ ครับ
ตัดต้นให้ปุ๋ยต่อผลปรากฏว่ามันก็ออกมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมไม่ถอนอีกแปลงหนึ่งก็หนึ่งงานมันได้หกตัน
ครับ
หนึ่งไร่ก็สี่งานมันก็ได้ยี่สิบสี่ตัน
ครับ ได้ยี่สิบสี่ตันโอ้โหแต่ใหญ่มากนะ
ก็อย่างออกมาอย่างเงี้ย
มันสิบแปดเดือน
จ่าแผน
เราไม่ได้ต้น
ครับใหญ่ใหญ่มาก
ไม่ได้ปลูกใหม่
อันนี้ไม่ได้ปลูกอันนี้เขาแต่ตอสอง
ต่อสอง
ครับเอาน้ำขวดน้ำ ประมาณขวดละเจ็ดบาทเนี่ยฮะลองเทียบดูโอ้โห จ่าแผน
ก็เห็นแล้วครับนี่ชัดเจน
อ่ะมานับหัวนับหัวดิจ่าแผนนับ
ใหญ่จริงๆอ้าว
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
หก
เจ็ด
แปด
เก้าสิบ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ข้างล่าง
สิบเจ็ดสิบแปดหัว
สิบเก้าหรือเก้า
ตีประมาณสิบเก้าหัวนะครับโอ้ผมว่ากอนี้น่าจะประมาณ
ครับ
จ่าแผนว่ากิโล
ผมว่าน่าจะถึงสี่สิบ
สี่สิบผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสามสิบสองเสียน้อยว่าอะไร
อ่า
เอาเดี๋ยวผมเอาต้นออกนะ
อ่าแต่เดี๋ยวก่อนจะต้นออกเนี่ยเสียน้อยก็ต้องตัดกิ่งพวกนี้ออก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ออก ครับ
ตอนนี้มีดไม่มีจะเล่นหัก
หักนะครับอ่ะ
ผมว่ามีสี่สิบห้าขึ้น
สี่สิบห้าจะกี่โลก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยค่อยว่ากัน
ครับ
อ้อไปครับ ไหวไหมไหวไหมจ่าแผน
โอ้
อ่าดูดีครับเท่าไหร่
ผมว่าลุ้นห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบสองกิโล
พี่ตู่บอก พี่ตู่บอกสามสอง
ห้าสิบสองกิโลผมว่าสามสิบสองโอ้โหผิดคาดครับ เดี๋ยวนะครับมาเข้ามาตรงนี้นิดนึง อธิบายอีกนิดนึงนะครับว่าน้ำหนักเนี่ย สิบแปด สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนนะครับท่านผู้ชมครับสิบแปดเดือนได้ห้าสิบสอง กิโลนะครับ
คือคือผมจะเคาะเคาะเปรียบเทียบนิดนึงนะพี่ตู่
ครับ
ถ้าเราถอนประมาณปีหนึ่ง
ครับ
อ่ามันต้นนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบไม่เกินยี่สิบห้า
ครับ
แต่ถ้าเอาไว้สิบแปดเดือนมัน
หนึ่งพันสองร้อยต้น
เราก็คำนวณมาที่ แค่หนึ่งพันต้น
หนึ่งพันต้น
ไร่ละยี่สิบตัน เอาเอามาถัวจะกันต้นต้น
ครับ
เราจะเปรียบเทียบให้ดูมันจะมียี่สิบสามสิบอย่างน้อยทุกสิบขึ้น
สิบอัพ
ครับ
ที่อุบลนี่ตันราคายังไงฮะ
ปีนี้ราคาดีหน่อยครับที่ที่ที่โซนเขื่องในไกลลงแป้งหน่อยตอนนี้สองบาทสี่สิบตังค์
ครับ สองบาทสี่สิบตังค์สองบาทสี่สิบผมเอาแค่สองบาท
มันสดมันสดนะครับ สองบาท
ตีสองบาท
สองบาท
สองบาท ห้าสิบโล
เอาเอา เอาถั่วเฉลี่ยยี่สิบครับ
เอาตัวเฉลี่ย
อายุสิบ
ยี่สิบตันต่อไร่
เอายี่สิบตันต่อไร่ก็
ก็สี่หมื่นครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นสิบตันเท่าไหร่เอ้ยสิบไร่เท่าไหร่
เก้าสี่แสน
สี่แสน
อ่าฮะขอแค่สิบสิบไร่
สิบไร่ส จ่าแผนมีกี่ไร่เนี่ย ตรงนี้นะครับเสียน้อยเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ต้องพูดถึง
ครับ เปอร์เซ็นต์แป้งยี่สิบขึ้นครับ
ยี่สิบขึ้นนะครับโอ้โหผลผลิตนี่ผมเห็นแล้วแบบว่า ก็ไปมาหลายแปลงนะแต่แต่เที่ยวนี้ถือว่าเสียน้อย
ครับ
ประสบความสำเร็จมากพัฒนาจากจาก
พัฒนาขึ้น คือมันมาตรฐานนะ
ประสบการณ์ด้วยประสบการณ์ด้วย
ประสบการณ์สอนให้
ครับ
ให้มีความชำนาญนะครับจากสิบกว่าครั้งแรกเรามาเนี่ยสิบสี่ สิบหก
สิบหก
แปด
สิบแปดขยับมา
สิบแปดมันปีที่เราทำเป็นระบบน้ำหยดด้วยครับ
เออ เออระบบน้ำหยด
ครับ
อันนี้ไม่มีน้ำเทวดาเลี้ยง
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
โอ้โหถือว่าถือว่าอะไรยังไงบ้างเนี่ย
โอ้โหผมก็เห็นตะลึงครับทึ่งนะเกษตรกร
ครับ แล้วก็มีมีมีอีกอันนี้ฮะ
โอ้เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
มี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 เปรียบเทียบใน
เปรียบเทียบเนี่ยฮะมีทางด้านนี้แล้วก็นี่นี่ด้านนี้ก็
เปรียบเทียบ อ่า มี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 
ด้านนี้ก็ดู
ขุดโอ้โห
นี่นี่นี่ที่เราขุดนี่ไม่ได้คัดนะ
ดูดูอยู่ภายนอก
ครับ
สุ่ม
สุ่มนะเราสุ่มเพราะว่า
สุ่มเอา
แปลงนี่
อ่า
เยอะพอสมควรนะฮะจำนวนนะฮะแล้วก็ต้นสวย
ครับครับ
นะครับผลผลิตโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงผมอึ้งทึ่ง
ตึ้งตึ้งครับตึ้ง
ใหญ่ใหญ่มากนะครับฝากเกษตรกรนะครับว่าการทำมันสำปะหลังเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไว้ปีหนึ่ง
ครับ
นะฮะอย่าใจร้อน บางคนเห็นว่าเกล็ดมังกรจัมโบ้เนี่ยบางคนพูดว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์แป้ง
ครับ
ไม่ใช่ครับมีครับแต่หมายความว่าพอเห็นใหญ่ปุ๊บอย่างเงี้ยขุดไปขายละ
ครับ
ซึ่งซึ่งไม่ใช่ต้องต้องให้ถึง
มันมันทุกวันนี้มันเสริมได้ครับเพราะตัวให้แป้งมันก็คือตัวศูนย์ศูนย์หกสิบ
ครับ อ่าฮะศูนย์ศูนย์หกสิบใช่ใช่
ครับ ช่วงระยะที่ห้าหกเดือนแล้วก็ต้องเสริมเข้าไป
ครับครับเหมือนสูตรที่เสียน้อยมีว่าหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยต้องให้ตาม
เป็นระบบเป็นระบบ
เป็นระบบนะครับเอาโอเคครับแปลงนี้
เราจะยกไปยังไง
จะยกใส่รถอะไรไปเพราะเรารถตู้มาคง
<laughs> ทิ้งไว้นี่
คงต้องทิ้งเอาไว้ตรงนี้ฮะใครอยากได้ก็
ก็มายกเอา
มายกเอาถ้ามีปัญญานะแล้วแบกไป
อ้าวไปงั้นเลย
เดี๋ยวเราจะไปดู แปลงต่อไปนะครับ
แปลงของท่านอดีตสสวุฒิพงศ์
ท่านอดีตสสอันนี้เป็นระบบน้ำหยด
ระบบน้ำหยด
ระบบน้ำหยดแต่ดินดินไม่มีธาตุอาหารอะไรเลย
อ่า ไม่มีธาตุอาหารอะไรเลย
ดินดินทรายอ่ะ
อาหารเลยเนี่ย
แปลงข้างเคียงเท่านี้ของเขาที่
ปืดเลย
ครับไปดูกัน
ว่าฮะ ให้เห็นแตกต่าง
ครับไปดูกัน
ครับเดี๋ยวผมจ่าแผน
ครับ
และเสียน้อยจะไปดูอีกแปลงหนึ่งครับไปครับ
ไป
รักน้อยหน่อยแต่ให้นานหน่อยนะ